ก็ยังมีอีกตัวแสดงหนึ่งนั่นก็คือเกาหลีเหนือนะคะที่ส่งทหารเข้าไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยเกาหลีใต้นะคะออกมาบอกว่าเกาหลีเหนืออาจส่งทหารไปรัสเซียเพื่อรบกับยูเครนเพิ่มอีกในเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นในช่วง2เดือนนี้แล้วก็บอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยยังเดินหน้าจัดหาอาวุธให้กับรัสเซียค่ะ โดยรอยเตอร์สรายงานอ้างอิงอีซองกึนสมาชิกรัฐสภาเกาหลีใต้ที่ไปร่วมฟังการสรุปรายงานจากสำนักข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้หรือ NIS สสคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า NIS เนี่ยเชื่อว่ารัสเซียนะคะจะพร้อมเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ยูเครนอีกในเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคมและเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีการส่งทหารเข้าร่วมรบเพิ่มอีกช่วงเวลาเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมหรือสิงหาคม โดยนี่เกิดขึ้นหลังเซอร์เกย์ชอยกูที่ปรึกษาด้านการทหารของปูตินได้เดินทางเยือนกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือเมื่อเดือนมิถุนายนแล้วก็เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็มีการพบกับคิมจองอึน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชอยกูก็ประกาศนะคะสื่อรัสเซียรายงานว่าชอยกูเนี่ยประกาศบอกว่าคิมจองอึนเนี่ยได้ตัดสินใจว่าจะส่งแรงงานก่อสร้างทางการทหาร 5,000 นายแล้วก็ช่างกลอีก 1,000 นายไปรัสเซียเพื่อสนับสนุนการบูรณะแคว้นคูร์ส ข้อมูลจากทั้งยูเครนสหรัฐและก็เกาหลีใต้เนี่ยบอกนะคะบอกว่าตั้งแต่เมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วเนี่ยเกาหลีเหนือได้ส่งกองกำลังมากกว่า 12,000 นายไปยังรัสเซียเพื่อที่จะร่วมรบนะคะในสงครามที่รัสเซียทำกับยูเครนนะคะแล้วก็พื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยก็คืออยู่ในพื้นที่แคว้นคูร์สนะคะซึ่งฝั่งของยูเครนเนี่ยได้เข้าไปยึดครองในช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะก็เกาหลีเหนือเนี่ยไปช่วยรัสเซียในการที่จะยึดคืนพื้นที่นี้ โดย NIS นะคะสำนักข่าวกรองแห่งชาติของเกาหลีใต้เนี่ยระบุว่าเพื่อแลกกับการที่เกาหลีเหนือส่งกระสุนแล้วก็ขีปนาวุธให้กับรัสเซียเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีสิ่งที่ได้รับตอบแทนนะคะซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นเรื่องของการรับคำแนะนำด้านเทคนิคเรื่องการปล่อยดาวเทียมแล้วก็ระบบนำวิถีขีปนาวุธเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะคะอันนี้เป็นรายงานจากฝั่งของ NIS ที่ได้บรีฟที่ได้สรุปนะคะกับสมาชิกรัฐสภา ซึ่งสสเกาหลีใต้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้กับรอยเตอร์สเนี่ยเขาก็บอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเริ่มการเกณฑ์ทหารเพื่อส่งไปรัสเซียอีกรอบแล้วแล้วก็การที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปรัสเซียย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วที่ส่งไปรอบแรกเนี่ยก็เกิดขึ้นราวๆ1เดือนหลังจากที่ชอยกูเยือนเกาหลีเหนือเช่นกัน ขณะที่เมื่อวานนะคะ ISW สถาบันเรื่องของการศึกษาเรื่องสงครามเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอาจส่งกองกำลังเข้าไปในดินแดนยูเครนซึ่งถ้าทำจริงนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนของการสู้รบ เรื่องของการที่เกาหลีเหนือส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันมีการเปิดเผยเรื่องของข่าวกรองเรื่องของข้อมูลจากฝั่งชาติตะวันตกแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยมา หลายเดือนนะคะเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วไปปลายปีที่แล้วแต่ว่า เกาหลีเหนือเนี่ยพอมีการเปิดเผยข้อมูลลักษณะนี้มาทั้งเกาหลีเหนือทั้งรัสเซียเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะคะผ่านมาหลายเดือนเลยนะคะจนกระทั่งเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะที่เกาหลีเหนือเนี่ยออกมายืนยันครั้งแรกว่ามีการส่งกองกำลังของตัวเองไปจริง โดยการส่งทหารยุทโธปกรณ์ช่วยเหลือรัสเซียของเกาหลีเหนือเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้รัสเซียได้เปรียบในสมรภูมิแคว้นคูร์สก์แล้วก็ทำให้เกาหลีเหนือและรัสเซียเนี่ยยิ่งมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้งในทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมือง โดยตอนที่เกาหลีเหนือออกมายอมรับเรื่องของการส่งทหารนะคะไปช่วยรัสเซียรบเนี่ยออกมายอมรับเมื่อเดือนเมษายนตอนนั้นเนี่ยสำนักข่าว KCNA ซึ่งเป็นสื่อรัฐบาลของเกาหลีเหนือเนี่ยก็บอกนะคะบอกว่าการยึดคืนแคว้นคูร์สก์ได้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าระดับยุทธศาสตร์สูงสุดของพันธมิตรทางการทหารระหว่างสองประเทศส่วนฝ่ายรัสเซียเองเนี่ยก็ยอมรับเรื่องนี้นะคะเรื่องของการมีทหารเกาหลีเหนือร่วมรบอยู่ยอมรับเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเช่นกัน ทั้งนี้ย้อนกลับไปนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยปูตินได้ลงนามรับรองสนธิสัญญาหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับเกาหลีเหนือให้เป็นกฎหมายนะคะซึ่งตัวของสนธิสัญญาหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เนี่ยครอบคลุมถึงการป้องกันร่วมที่ระบุให้แต่ละฝ่ายต้องให้ความช่วยเหลือกันหากว่าอีกฝ่ายถูกโจมตีซึ่งตัวของเอกสารเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือก่อนที่ปูตินจะรับรองเมื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะทั้งปูตินและคิมจองอึนเนี่ยก็ได้ลงนามในเอกสารฉบับนี้ไปนะคะนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงรายงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียเกาหลีเหนือนะคะที่มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นซึ่งแน่นอนคนที่มาเปิดเผยคือฝั่งเกาหลีใต้เขาจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะสิ่งที่เกาหลีใต้กังวลมากๆนะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเกาหลีเหนือเนี่ยแน่นอนนะคะในความเป็นจริงในทางหลักการเนี่ยก็คือยังอยู่ในระหว่างสงครามกันอยู่นะคะมีความ เป็นศัตรูกันอยู่สูงนะคะมีสิ่งที่ทำให้สงครามเกาหลีเมื่อปี 1953 มัน ยุติลงชั่วคราวเนี่ยมันคือเรื่องของการหยุดยิงเขาไม่ได้เกิดสนธิสัญญาสันติภาพกันขึ้นมานะคะดังนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวทางการทหารของเกาหลีเหนือโดยเฉพาะความใกล้ชิดกับ มหาอำนาจทางการทหารอย่างรัสเซียเนี่ยเป็นสิ่งที่เกาหลีใต้จับตานะคะสิ่งที่เกาหลีใต้กังวลก็คือการที่เกาหลีเหนืออาจจะได้ มีประสบการณ์ในการสู้รบในสนามจริงนะรวมถึงเทคโนโลยีทางการทหารความร่วมมือทางการทหารนะคะที่เกาหลีเหนือมีกับรัสเซียมากขึ้นนะคะนี่ก็เป็นความกังวลของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับเกาหลีเหนือแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะนี่เป็นความเคลื่อนไหวของอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งนะคะของโลกที่เราต้องจับตาเรื่องของสงครามยูเครนเราก็ตามกันมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะว่าทิศทางมันจะเป็นไปอย่างไรต่อไปตัวแสดงต่างๆที่เข้าไปมีบทบาทเนี่ยจะมีการตัดสินใจอย่างไรต่อไปนะคะอีกช่องทางหนึ่งนอกจากการรับชมกันทุกวันแล้วนะคะก็คือการสนับสนุนกันผ่าน Product นะคะของ TARAKARU ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะตั้งแต่เสื้อนะคะเสื้อยืดจากผ้า deadstock หลากหลายคอลเลกชันแล้วก็ล่าสุดวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เขาได้ออกคอลเลกชันใหม่นะคะที่เฟิร์นสวมใส่อยู่นี้นะคะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Premium Pima นะคะทำมาจากผ้าคอตตอนพิมานะคะเป็นผ้าคอตตอน 100% แล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมนะคะเป็นผ้า deadstock ผ้าส่วนเกินนะคะจากอุตสาหกรรมการผลิตนะคะถ้าไม่ได้นำมาช่วยเหลือผ้าเหล่านี้ rescue ผ้าเหล่านี้ให้กลายมาเป็นเสื้ออีกครั้งเนี่ยพวกน้องผ้าเหล่านี้นะคะเขาก็จะไปจบลงที่หลุมฝังกลบนะคะหรือว่าเตาเผากลายเป็นว่าผลิตนะคะผลิตผ้าออกมาแล้วสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้ใช้ให้คุ้มค่าตามทรัพยากรที่เราผลิตออกมานะคะการไป rescue ผ้าเหล่านี้เนี่ยเอามาทำเป็นเสื้ออีกครั้งนะคะก็เป็นเหมือนการช่วยกันนะคะใช้ทรัพยากรที่มันผลิตออกมาแล้วนะคะใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดไม่ให้มันสิ้นเปลืองนะคะสำหรับรุ่นที่เฟิร์นใส่อยู่นี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะเพิ่งเปิดตัวกันวันนี้เลยนะคะ Premium Pima ค่ะชื่อรุ่น ดียังไงนะจริงๆต้องบอกว่าเสื้อของ TARAKARU เนี่ยทุกรุ่นใส่สบายนะคะเป็นผ้า deadstock แล้วก็ใส่สบายทุกรุ่นแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เฟิร์นได้ลองใส่เป็นวันแรกนะคะรู้สึกสบายเป็นพิเศษนะคะผ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มกว่ารุ่นอื่นๆนะคะแล้วก็เป็นผ้าที่บางเหมาะกับสภาพอากาศที่มันร้อนอบอ้าวในช่วงนี้บ่อยๆนะคะแล้วก็ความที่เนื้อผ้านุ่มเนื้อผ้าลื่นเนี่ยหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะเป็นคนที่รู้สึกแพ้ง่ายนะคะใส่อะไรที่มันหนาหรือมันหนักเนี่ยอาจจะรู้สึกระคายผิวได้ง่ายรุ่นนี้นะคะใส่สบายจริงๆค่ะลอง ซื้อไปใช้กันดูนะคะถ้าสนใจยังไงนะคะติดต่อได้เช่นเดิมก็คือสแกน QR code นะคะคุยกับทีมงานของ TARAKARU นะคะสอบถามเพิ่มเติมทั้งเรื่องไซส์นะคะเรื่องราคาเนี่ย รุ่นนี้นะคะอยู่ที่ราคาตัวละ750 บาทนะคะแล้วก็สีเนี่ยเรามีทั้งหมด3สีด้วยกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างๆเฟิร์นนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวของ cutting เนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่เป็นสำหรับผู้ชายนะคะเป็นเสื้อยืดรุ่นสำหรับผู้ชายแล้วก็สำหรับผู้หญิงไซส์ที่เฟิร์นใส่อยู่นี้เป็นเบอร์เล็กที่สุดนะคะของเสื้อรุ่นนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะในเรื่องไซส์เรื่องสีเรื่อง อื่นๆนะคะหรือผลิตภัณฑ์ Product ตัวอื่นๆของเราเนี่ยก็ติดต่อไปได้นะคะกับทางทีมงาน TARAKARU นะคะใช้วิธีการสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยนะคะเช่นเดียวกันนอกจากเสื้อแล้วนะคะอย่าลืมผลิตภัณฑ์เราอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นจริงๆเสียงตอบรับค่อนข้างดีเนาะที่ได้ยินมาจากคุณผู้ชมที่ใช้นะคะก็ตัวของแชมพูแล้วก็ตัวของ shower gel นะคะตั้งอยู่ข้างหน้านะคะสนใจยังไงสอบถามรายละเอียดได้กับทีมงานค่ะ